ขอบารมีแห่งองค์พ่อตี่จั่งอ๊วงโปรดเมตตา ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้ให้โอกาสแมทธิวตังนี้ได้สร้างกุศลเนื่องในเทศกาล ของ วันเกิดของพระโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วง คุณแมทธิวจะทำฮู เพื่อให้บุคคลต่างๆคณะลูกพ่อพรหมและบุคคลทั่วไปได้แก้กรรมขอให้คุณแมทธิวได้มีโอกาสสร้างและเพิ่มพลัง power energy แด่แมทธิวตังด้วยเถิดสาธุ อืม อันนี้อ่าอันนี้ให้ระหว่างเนี้ยที่เนี้ยให้ไปสวดนะ
ให้ไปสวดที่ที่ที่
อ่าใช่แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะบอกอ่า
ที่บ้าน โอเคโอเค
นะโมตี้จังหวังภูสะอืม
นะโม 地藏王菩萨，นะโม地藏王菩萨，นะโม地藏王菩萨
อ่าสาธุสาธุ
谢谢โอเคสาธุ
อ่า อืม อืม อ๋อ